ล่าสุดคุณอดิศรบอกว่าการเมืองบีบให้เราเป็นแบบนี้
ไอ้นี่ไอ้นี่จวนจะเข้าโลงแล้วเนี่ย แกจนกระทั่งไม่รู้จักอะไรอ่ะเขาไปบังคับอะไรคุณ การเมืองเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างไรก็ตามไม่ว่ารูปแบบไหนมันอยู่ที่มนุษย์ อยู่ที่ตัวคุณเองอ่ะ
ค่ะ
คุณเองเนี่ยนะครับเวลาพูดในยามบ้านเมืองเป็นแบบแบบนี้คุณก็นี่มันเปลี่ยนมากี่วันล่ะ คุณก็อธิบายใหญ่โตนะครับประกาศประนามทุกชนิด แล้ววันนี้คุณมาโทษโทษอะไร
การเมืองบีบ
ฮะ
การเมืองบีบให้เราต้องทำอย่างนี้เจ็บรู้สึกเจ็บใจ
ถ้าการเมืองมันบีบได้จริงบีบให้คุณผูกคอตายได้ไหมฆ่าตัวตายได้ไหม ที่ดีกว่ามาเงยหน้าแสดงความเสงเคร่งถ้ามีใครบีบบังคับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันคือการประกาศต้องการอธิบาย ก่อนหน้านี้ก็ทำขึงขัง
อืม
นะครับตอนหาเสียงก็ขึงขังใหญ่โตตอนฮ่องกงดิวฮ่องกงกำลังราบรื่นไม่มีพรรคสองลุงก็โอ้โหเอิกอักเอิกอัก จนกระทั่งวันนี้ก็พูดกันอีกแบบ
อืม
วันนั้นพูดท้ายท้าก็ได้ข่าวมาอีกอย่าง แต่อย่างที่ผมบอกว่า มนุษย์เราเนี่ยมันสัญชาตญาณธาตุสัญชาตญาณขี้ข้าจะมีอย่างไรก็ตามนั่น มันก็ควรจะมีสัญชาตญาณแห่งความเป็นมนุษย์เสียบ้าง
อืม
ใครจะไปบังคับคุณได้
คือถ้าอ้างการเมืองบีบเนี่ยถ้าก้าวไกลจะอ้างบ้างว่าการเมืองบีบให้ก้าวไกลตบัดสัตว์ประชาชนโดยยกเลิกการแก้หนึ่งหนึ่งสองเขาก็ทำได้แต่เขาเลือกไม่ทำแต่มันอะไรคือสิ่งที่ทำให้เพื่อไทยจะต้องผิดคำพูดหลายครั้งหลายรอบหลาย
คือหนึ่งหนึ่งสองนี่เพื่อไทยก็เท่ากับก้าวไกลนั่นแหละ
อ่า
เพียงแต่ว่าเพื่อไทยทำเนียนไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรกันด้วยซ้ำ
อ่าแถลงใหม่ไม่แก้ไม่จับไม่ต้อง
ก็คือเท่านั้นในการเมือง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็บอกไงว่าอายุจวนจะเข้าโลงเขาบีบบังคับให้คุณฆ่าตัวตายได้ไหมนั่น
อืม
ใครไปบีบคุณ ก็คุณอยากคุณก็เลยไปให้ประชาชนเขาเลือก คุณก็ต้องไปสำแดงตนอย่างนั้น แต่เวลาที่มีอำนาจบอกว่าการเมืองถูกบีบก่อนหน้านี้หาเสียงต่อสู้กับเผด็จการ ไล่เผด็จการออกไป วันนี้เผด็จการบีบอ่ะ บีบบีบไปชวนไปร่วมมือกับเผด็จการเนี่ย
อืมไปหาเขา
ใครบีบคุณ ผมอยากจะถามว่ามีใครบีบคุณอ่ะ แต่ว่าวันวันที่คุณต้องการคะแนน คุณก็ไปหลอกชาวบ้าน วันที่คนต้องการเป็นรัฐบาล คุณก็ทำตรงกันข้ามกับที่คุณไปบอกกับประชาชน มันก็มีอยู่เท่านี้การเมือง เพราะฉะนั้นเองนะครับไหนว่าเป็นนักสู้เข้าป่ามา ป่าราบหรือไง เพราะฉะนั้นเครื่องบินอะไร คือมาอ้างอะไร นะครับอย่ามาเสนอหน้ากับผมจะด่าให้เสียแก่เลยผมจะบอกเลย
เขาดีลีทรายชื่อคุณจตุพรออกนานแล้วค่ะ
คุณผมนี่ดิลิน้ำหน้าอย่างผมจะไปแคร์ไอ้มนุษย์พันเสงเคร่งไม่รับผิดชอบมันอย่างนี้ ไม่อับอายขายขี้หน้า นะครับแต่งกลอนนะครับคุณอย่างปัจจุบันแต่งคุณไม่ใช่แต่งกลอนในนี้มันแต่งลูกบิด บิดทุกชนิด
เจ็บใจอยู่แต่ต้องทำเจ็บในใจ
ใครจะบังคับอ่ะใครจะบังคับว่าก่อน ความอยากไง ไม่กล้าไงปอดแหกไงเวลาต้องแสดงความรับผิดชอบอ่ะ ผมเนี่ยนะครับเดิมพันเวลาทำประชามติรัฐธรรมนูญบอกว่ารัฐธรรมนูญผ่านไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง ผมกล้า ไม่มีความมีดังขังขอกเสียดายเลยเจรจาก่อนยึดอำนาจสุเทพไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งผมเป็นหัวแถวฝ่ายนี้สุเทพไม่ลงผมก็ไม่ลงเอา คือเรามนุษย์เราเนี่ยนะครับมันควรจะมีความรับผิดชอบ ถ้าใครมันไปติดยึดเนี่ยนะครับอวดดีอวดเก่ง เป็นคนมีค่าทั้งนั้นเวลาเถียงกับคนอื่นไม่ให้ค่าไม่ให้ราคา นี่ไงคนมีค่า แล้ววันนี้เนี่ยนะครับคุณได้แสดงความรับผิดชอบอะไรกันบ้าง
รอมาสิบเจ็ดปีสำหรับการเป็นสสเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็เจ็บในใจลึกๆอยู่ที่พูดไปแบบนั้น
นี่ไง ไม่อับอายขายขี้หน้าอย่างที่บอกว่าถ้าใครบีบได้เนี่ยนะครับผมจะไปตามไปคนบีบคนนั้นบอกบีบไปผูกคอตายนิดหน่อยคนพันอย่างเงี้ยบีบไปฆ่าตัวตายได้ไหมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องเอาผลประโยชน์ส่วนตัวไง ตำแหน่งแห่งหนไปติดยึด
ค่ะ